เอาละฮะ คู่นี้สุดจัดครับขอบพระคุณครับท่านสสสุประชัยนพคำราชสีห์เมืองปทุมครับ รันแดกครับครั้งนี้ โอ้คอมเมนต์เดือดมากครับห้าหมื่นสองแล้วฮะ ห้าหมื่นสองพันคนครับคู่นี้ครับ สมศักดิ์สมศรีครับ แข่งกันที่บุรีรัมย์สะเทือนไปทั่วประเทศจนถึงประเทศเพื่อนบ้านคิดเอาแล้วกันโอ้โห มันละเว้ยมันละวาแบบนี้ครับ พร้อมแล้ว ยุทธยากับจันทบุรี ออกตัวยกล้อครับแล้วก็ โอ้ไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้ครับสำหรับเดชยุทธยาครับได้เปรียบออกตัวนำไปเลยฮะแม่น่าเสียดายครับ โอ้เต้บ้านสวนออกตัวยกล้อแต่ว่าก็ยังพยายามที่จะลุยต่อไปครับให้กำลังใจครับน้องชายเต้บ้านสวนครับไม่เป็นไรยังไม่จบครับยังไม่หมดยังไม่หยุดเดินกันต่อไปครับไม่มีปัญหาแบบนี้ครับสู้กันต่อเวลายังไม่เข้าครับยังไม่ตัดครับอะไรเกิดขึ้นได้ยุทธยากับบ้านสวนเป็นเดชยุทธยาครับเข้าเส้นชัยครับมา โอ้น่าเสียดายกับน้องชายผมไม่เป็นไรครับ กีฬามีแพ้มีชนะครับมาวันนี้
คนดูห้าหมื่นสี่ครับห้าหมื่นสี่
การแข่งขันครับไม่แพ้ก็ชนะครับไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันต่อไปครับเต้บ้านสวน ครับคู่นี้เป็นการรีแมตช์ล้างตาแคะหูโกนหนวดกันนะครับ ระหว่างอยุธยาศรีรามเทพนครใน track A เจอกับเจ้าพ่อทุเรียนครับจันทบุรีอย่างเต้บ้านสวนครับเอาละฮะ รอบนี้ครับไม่ต้องรอกันนานครับ rematch กันไปเลยฮะ โอ้ตอนนี้คู่นี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งโอ้โหคอมเมนต์ในไลฟ์สดกูว่าเดือดอีกแล้วกูเข้าไปส่องก่อนไอ้สัส เออ เป็นการ rematch ครับ คู่นี้ครับถือว่าเป็นกำไรแฟนๆครับท่านผู้ชมครับกดแชร์กันคนละหนึ่งแชร์นะฮะ กำไรแฟนๆครับเดชยุทธยาเอาแล้วฮะ เอฟ ซี สามหมื่นกว่าอีกแล้วครับผู้ไลฟ์สดผู้รับชมนะครับ เอาละฮะคนละหนึ่งแชร์ครับตอนนี้ฮะ นะครับมาแล้วคู่นี้ไม่ต้องรอกันนานครับ เต้บ้านสวนเจอกับเดชอยุธยาครับ ตอนนี้สามหมื่นฝ่าแล้วครับแชร์กันไปครับ อ่ะมา เอฟ ซี นะปอกบ้านมาสวัสดีครับสจ number one ด้วยฮะ มึงโทรมาแล้วกูโทรไปก็ไม่รับนะสจนะเอฟซีแบงค์ยังไงผมก็เลือกท่านครับ นะคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับอย่าไปบูลลี่กันนะฮะทั้งสองทีมนะครับ เอฟ ซี ต่างๆได้ดูรถคู่นี้ถือว่าเป็นกำไรแฟนๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ครับรักใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาแบบให้กำลังใจกันนะครับ เอฟ ซี ใครทีมไหนก็เม้นต์มาเลยฮะ เชิญครับคู่นี้ครับ ต้องแบบนั้นครับ เอฟ ซี ใครต่อลายกันไปเลยฮะ เอฟ ซี ทีมไหนก็เม้นเข้ามาครับให้กำลังใจทั้งสองช่างครับทั้งเต้บ้าน เอาละครับตอนนี้ก็มาที่ครับน้องๆตัวขี่ทั้ง ทั้งสองคนนะ วุฒิอ่างทองกับเป้หน่วยซิล สามพันห้าร้อย แล้วครับ วันละหนึ่งแชร์ครับ ไม่ต้องรอกันนาน เอาละครับ เป้หน่วยซิลกับวุฒิอ่างทอง เดชยุทธยาครับนวินบางบานเจอกับเต้บ้านสวนดำอนันตชัย เอาละครับรันนี้ได้รู้เรื่องรู้เหลืองกันแน่นอน จะหมู่หรือจ่าครับ นี่แหละครับเลนโซรันแดก Top Five Best Record ครับ Presented by สสเต๋าสุประชัยนบคำครับพรรคเพื่อไทยปทุมธานี แล้วก็โปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรครับวีรชัยรูปขจร พร้อมแล้ว คู่บิ๊กแมตช์ครับคู่นี้เดชยุทธยากับเต้บ้านสวน พร้อมแล้ว ออกไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องออกดีแบบนี้ก็ต้องลุ้นกันละยาวๆระหว่างดำบรรชัยเจอกับนวินบางบานยุทธยาครับยังไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ครับเอาละเว้ยเอาละวาขอขอแก้ตัวขอแก้ได้ไหมแต่ว่าเดชยุทธยาบอกว่าไม่ได้หรอกจ่าฉันไม่ยอมแต่ว่าเตบานสวนก็บอกขอหน่อยนะขอหน่อยนะว่ายังไงจ้าพี่จ้าพี่จ๋าคู่นี้พันเมตรครับซ้ายหรือขวายุทธยาจันทบุรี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 ยุทธยายุทธยาเข้าเส้นชัยอ่ะเฮือเฮือเฮือ เรียบร้อยโรงเรียนยุทธยาครับโอ้โหแบบนี้ โอ้โห ยินดีกับช่างเดชครับและให้กำลังใจกับน้องชายครับเต้บ้านสวนครับ เต็มที่ทั้งคู่ครับ